พาเบิ่งบริเวณที่ใส่กุ้งครับ ดักกุ้ง มีปลาเลยครับนี่ครับหนึ่งอันครับมื้อเช้ารอเบิ่งผลผลิต สถานที่หากินประจำตัวครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดต้องหากินอยู่ในละแวกบ้านเจ้าของออกไปไสไกลบ่ได้ นี่ครับ อันที่สอง บ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดเด้อกุ้งเห็นหลายๆใส่เอาอยู่นี่ละ บ่อยู่คลอง ปูปลาบูดง งูเหลือมก็หลายเลยครับอยู่นี่ งูเหลือมหลายแห้ง นี่ครับอันที่สาม รอเบิ่งผลผลิตพรุ่งนี้ น่าจะบ่ผิดหวัง บูไปเรื่อยครับ เขาป่าเขาดงไป ยางจนเป็นคลองมันคลองหนู นี่ครับอันที่สี่ บูไปอีก ห่วยว่าเป็นแต่มีงูเลย อื้ออื้อ อื้ออื้ออ่ะบ่มีหยังโอเคเดินได้ครับ นี่ครับอันที่ห้า ตามมาด้วยอันที่หกอยู่ห่างอันที่หก นี่แหละครับ บ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดได้ครับ เห็นลงโพสต์ซุมือซุเว่น ของจริงหาแท้ ไปกลับก่อนก่อนสิค่ำเข้าบ้านครับ บูปลาครับ ขันบ่ติดโคขันบ่ค่ามีโควิดผมขายตลาดเช้าซุมื้อครับ เช้าละสี่ห้าพันอยู่เด้ได้ บ่เป็นเงินเด้ครับบ่เป็นขายได้สี่ห้าพันตัว